สโร พุทโธทุกขาสหาตาจาวิทาตาจหิตสเม พุทธัสสะหังคณิยาเทมิ สาริรังชีวิตังจิตัง วันทันโตหังกจริสามิ พุทธัสเสวะสุโพธิตัง นาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัฏเตยังสัตตุสาสเน พุทธังเมวัฏมาเนนะ ยังปุญญังปสุตังอิทา สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุตัสเตสัสสะ กายเยนวาจายวัเจตสวา พุทเทกุกมังปะกตังมายา พุทโธปฏิคันหาตุอาจยันตัง กาลันตเรสังวริตุงวะพุทเท หันธรรมยังธรรมานุสตินะยังกโรมาเส
สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม
สันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพ วิโยเหติ หันธรรมยังธรรมอภิกิติกโรมาเส
สวากขาตตาทิคุณาโยภวเสนะเสยโย
โยมัคคะปะคะปริยติ
วิโมคาเวโท
ธัมโมกุโลกปัตนาตถาธาริธาริ วันทามหังตมหารัง
วรธรรมเมตัง
ธัมโมโยสัพพปานินังสรณังเกมโมตมัง ทุติยานุสติทานังวายานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะ สังฆาสหัสมิทาโสวา สังโฆเมสามิเกสโร สังโฆทุกขาสถาตาจาวิทาตาจหิตสเม สังฆาสหังรณิยาเท สาริรันทิวิจันจิตัง วันทันโตหังกจริสามิ สังฆโสปฏิปันนตัง นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสาจวะเจนะ วะเทยังสาธุสาสเน สังฆังเมวัฏมาเนนะ ยังปุญญังปัสสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเม มหเหสุตัสสเตสัสสะ กายเยนะวาจายาวเจตสวาสังเคกุกมังปะกตังมยายัง สังโฆปฏิคันหาตุอาจยันตังกาลันตเรสังวริตุงวะสังเค มองนี้ อ่าแผ่นปูนแผ่นนี้นี่ปู่นาค อธิษฐานจิตกับพอคนไหวแต่แต่มือคนมาคนว่าแปลมูลกูมาที่หลัง อ่าแปลมูลมาปู่นาคก็เลยให้แม่คู่สมัยตะกี้พรพารวยยังอยู่น้ำเนาะ <laughs> ให้นั่งพรกับแม่คู่ไปเอามูลนี้พอมามาแล้วก็มาไว้ตีนนี้พอนั่นแหละ กับบังเอิญว่าเห็นเลขดีดีช่วงหลังๆมาปู่นาคตาฟังเนี่ยอ้าววันนี้เสงวดเมื่อก่อนเห็นสามหาแต่มันออกหาสาม งวดเมื่อก่อนเขาทั้งสามเลขปูเวทสามหาเลขปูอายตนะสามหาเลขหลวงพ่อพิบูลหาสามเข้ากันเป๊ะงวดนี้ปู่นาคได้ตัวนี้เด้ออันนี้เลขของปูอายตนะก่อนพี่น้องปล่อยไปก่อน อ่าเอาทายไว้แล้วก็ไปเสี่ยงไว้เด้อทั้งนั้นก็ได้ เสี่ยงไว้ดีดีผู้ลังคนเสี่ยงไว้จนบ่ถือ ผู้ลังคนเสี่ยงไว้เสี่ยงไว้แม่เสียวไปเสี่ยงไว้ดอกปู เอาไปเสี่ยงไว้อีหลีจนบ่เห็น อันนี้คือเลขของปู่อายตนะ วันที่เศร้าแปดเป็นโตเด็ดสุดพี่น้องเมื่อนั้นคือตัวสุดท้าย วันพระใหญ่เด้อ วันที่เศร้าแปด วันที่เศร้าแปด
เลขปูเจตนานี่เป็นฝันหรือจังเดียวปูน
บอกบ่ฝันเห็นกับหูกับตานี่แหละคือทุกส่วนแหละ
ครับ
คืองวดทุกงวดว่าหันกันฝันแต่ก็พอปู่นาคพอมาเชื่อความฝัน พอความฝันต้องเป็นแต่น่าเชื่อไหมนอนน้ำเมียอยู่แทนฝันว่าได้กอดแมวเนาะ
ปู
ฮะ
สามหานี่ว่างหันหาสามนี่คือมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์คักแน่แท้
ป๊าดพอมันใจจะได้นอกขนาดได้อยู่นี่แล้วได้ก็สิว่าสันเดมันใจในของปูเวทนี่เห็นหมดทั้งหลังองค์ลำลำมรกตสีทอง
บ่
ชิ้นชิ้นหนา
มาอยู่น้ำปูสาม สามงวดต่อกันเพิ่นบ่เคยให้พลาดจักเถื่อ
ชิ้นหนาแล้ว
มีงวดวันนึงเนี่ยเพิ่นให้กลับเนี่ย
อืม มา
งวดว่าหันเก้าสองก็เก้าสองหกหนึ่งก็หกหนึ่งอ่ะ
สวดมนต์
อ่างวดวันนึงนี่สามหามันออกหาสาม อ่างวดนี้ปูอายตนะให้มาก่อนนี่ งวดปกติแล้วเพิ่นสิให้รุ่นแต่ว่าปู่นาคเมื่อนั้นบังเอิญขี่รถผ่านผิดไปเดี๋ยวเห็นอีพอเอ้ยอันขอบคุณขอบคุณอีพอได้บนหนึ่งเลขมาเขาทั้งสามทั้งเลี้ยวไปเลยเห็นผาดรถปกติสิเห็นสามหามันว่าเกียร์ตัว
ค่ะ
แต่ว่าบังเอิญเลขสองมาแทรกอยู่ตรงกลางวะเนี่ย
อ่า
เลี้ยวไปเลยเห็นสามสองห้าห้วย มันแมนบ่ล่ะพอมันก็มาตัวเก่าห้วย ตามึงเนาะ <laughs> ก็เลยเสือเพิ่นพอบ่เคยบ่เคยบอกไอ้บอลว่าปู่นาคเคยมีน้ำหลวงพ่อพิบูล
ค่ะ
มีเบิดทุกอย่างทุกแนวอันนั้นก็ตัวแทนอีพอตนหลวงพ่อพิบูลเพิ่นให้เมื่อนั้นเพียงแค่ว่าปู่นาคย่างออกมาแล้วช่องเบิดแล้วเว้ากับอ่าอ่าเกษมชัยใจเกินร้อยว่ากับหัวหน้าผู้อันนั้นอันนั้นอันนั้นที่ว่าบาฟ้าไว้ก็บ่อยู่บ่ได้ตั้งใจว่านี่น่ะเพิ่นพาว่าเด้น่ะ
นี่ สอ
แม่นบ่ปู่
แม่น
ปกติผู้ใดสิไปท่าปานนั้นต่อหน้าพ่อเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
คือว่าเห็นอยู่สบงปู่
บ่นี่นี่นี่เห็นอยู่อัน
โอ้
สังฆาติเพิ่น
สังฆาสังฆา
โอ้สังฆา
สังฆาติห้าสามตรงตรง
มื้อวันที่สิบสามมื้อเฮาบวงสรวง
นั่นละมือบวงสรวงนั่นละฝนตกค่ำนั่น
ครับแม่น
โอ้
นั่นละออกมาทางนอกมายืนได้บอกหัวหน้าผู้บอกเกษมชัยเห็นบ่ยุดผาอันสังฆาติอีพอน่ะหาสามตรงตรง
ครับ
พุ่นน่ะ
ถึงได้มั่นใจข้างในปานนั้นถ้าปานนั้นก็ไปร้อยปากว่ากับอีพอสอกับอีพรเอห้าอยู่ว่าบาฟ้าไว้ก็บ่ฟังผู้ใดสิไปกล้าว่ากับตัวหน้าอีพอปานนั้นเนาะ
แม่น
อันเพิ่นบ่พาเฮาเว้าน่ะ เฮาเฮาสิเป็นห้าปานนั้นงวดนี้เลขผู้อายตนะขึ้นแต้มหนึ่งนะพี่น้องเด้อสามสองห้าพี่น้องเนาะเออ สามสองห้าขึ้นแต้มหนึ่งพะนะว่า <laughs> ปาก
เอาขึ้นเตียงหนึ่งเอา
ลงแต้มหนึง เป็นแต้มหนึง
แต้มหนึง
แต้มแต้มหนึง
โอ
ฟังฟังให้นะครั้บเด้ออ่า
ย สามสองห้าพี่น้องมึงตามนี้ยังมามึงปากกูนักเด้อสเมนไปเนี่ยสามสองห้าเนี่ยให้ตัดเลนรถนะตัดเลนคือบางนึงอ่ะนะ ห้าสองเออสองห้าสองสาม
สองสามกับสองห้า
เออสองห้าสองสามมีอยู่สำนัน
เพราะว่าสามหาหาสามออกแล้ว
เนี่ย เออคัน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 พูดคันพูดตัดถ้าคันพูดนั่นก็คืองวดนั้นเห็นว่าสิบเจ็ดล่างสิบเจ็ดบนเห็น
มันก็บ่ได้คือกันออกก็บ่ได้คือกันนะ
<laughs> มันน่าเห็นว่างวดนั้นมานับกันบัดเลยถึงสิบเจ็ดถึงหกหนึ่ง อ่าเลขอ่ากุมารน้องชัดชัยเห็นว่าปู่นาคปล่อยสิบเจ็ดบนเป็นบ่หกหนึ่งล่างอ่ะ
ครับ
มาเต็มเต็มเลยพี่น้องทั้งสองบนทั้งบนทั้งล่างแถมเส้นสามตกสี่หนึ่งเจ็ดเห็นไหมน่ะได้เต็มงวดนี้มาสามสองห้าพี่น้องตัดเลนเอาเด้อสองสามสองห้า เล่นให้เป็น นะตีให้แตกแยกให้ได้ เออเลขอยู่ในนี้ละ เพียงแต่แค่ว่าปู่นาคล่อวันที่เศร้าแปด
สินหน้าผู้ดี
สินนาเลขปูเวศสุวรรณโนเฮาอันนั้นคือโตตัดสินปู่นาคภาวนาว่าให้มาห้าสอง
มากันได้พี่น้องเด้อสินหน้า
อ่าให้มันมาหาสองปู่นาคว่าก็พออยู่พอเอออย่าให้หลายตัวเด้อเพราะว่ามันใจพออันนี้ปู่อายตนะมันใจพอปู่นาคไม่นี่เนี่ยนี่ปู่เวส ปู่อายตนะหรือหลวงพ่อพิบูลเนาะปู่กุดแขกกุดแห่เขาเท่านั้นปู่นาคแห่งโอ้ยภาวนา <laughs> อ่าภาวนาภาวนาอยากไปหาอีพออยู่แต่ว่าเข้าไปบ่ได้เข้ากับบ่ไปนั่งกราบนั่งไหว้อยู่พี่เอาดงหน้าเพิ่นผู้นางสิไปอยู่ดอกแต่บ่รู้ว่ามือใดเด้ออ่าเห็นอีพอเพิ่นโอ้ยเห็นนั่นอยากไปอยู่อยากจะไปกราบยายแม่สมรอยู่ พ่อปู่นาคเป็นคนไปตั้งชื่อเพิ่นไว้ งวดนั้นเพิ่นให้ชิวปู่นาคปล่อยหาสองสองหาเพิ่นให้สี่สองสองสี่งวดนั้นน่ะปู่นาคเข้าเต็มเต็มวันนั้นก็ได้เนาะขึ้นฮอดอีแม่อยู่ขึ้นฮอดพุ่มวัดพุ่มว่าขึ้นฮอดหลวงปู่ไพอยู่อ่ายังบ่ถึงกาลเวลาปู่นาคจะไป บ่มันบ่อยากไปนี่อยากไปหาพ่อหาแม่บางครั้งอยากจะ
มาอีกแล้วครับ
เนี่ยอ่าเป็นจังซั่นเด้อเอามื้อนี้วันพระอ่าบ่อยากเว้าหยังหลายขนาดบ่เว้าหลายนี่มันประตู ขนาดบ่หลายเขี่ยวหมากสองคำหนึ่งมื้อนี้เขี่ยวหมากสองคำหนึ่งบ่ได้เว้าหลายเนาะฝากพี่ฝากน้องไว้บัดนี้สิพาอีพ่ออีแม่เพิ่นอ่าภาวนาสวดเล่นจิตตภาวนาขอบคุณช่องต่างๆอ่าอีพ่อเฮห้าอีแม่ราปณีอีพ่อสออีแม่นวลมนทการพารวยจิตพารวยโก้พารวยอ่าเจใหญ่ข่อยเจตูพารวยอ่าเกษมชัยใจเกินร้อยเกษมชัยในฟูเฟื่องน้ำโชคช่องสุดท้ายช่องน้อยๆกันมูอยู่ไกลๆคุณพี่น้องอ่าปู่นาคมหาลาภ
ท่าหนานะครับได้ท่าหนา
ช่องน้อยๆกันมูฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อเอา เอฟ ซี ปู่นาคเบิ่งในเด้อนี่ สามสองห้ามั่นใจมากที่สุดคือสองสามเนาะอ่ะให้เห็นแล้วพี่น้องบัดนี้เอา
ท่าหนาได้
เอาปู่นาคสิพาอีปออีเมียเพิ่นสวดมนต์ไว้พระแคปหน้าจอไว้เด้อพอเด้อแม่เด้อ